ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม ครับวันนี้แอดเดินทางมา เพื่อจะพา เอฟ ซี มากราบไหว้นะครับผมของ อ่าปู่กันนะครับพี่น้องชม ปู่ศรีสุโธ อ่าปู่ศรีสุโธ อ่านะครับผม ขิงเพิ่นขุดขึ้นมาจากแม่น้ำนะครับพี่น้อง ขุดขึ้นมาจากแม่น้ำ อ่ากันยังนี่ท่านผู้ชม นี่ครับสวยงามบ่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม สวยงามบ่ครับ อ่ะอยู่วัดศรีดารามด้วยพี่น้องชม วัดศรีดารามแอดผ่านมาพอดีก็ได้ได้แวะกันนะพี่น้องชม เห็นสวยงาม เอามาฝาก เอฟ ซี กันนะครับผมมาฝาก เอฟ ซี กันที่ อ่าดูดูกันนะครับพี่น้อง ไอ้ดับมองคนกราบไหว้อยู่ไสนอบาทนี่เนาะ เอาตรงนี้แล้วเนาะพี่น้องผู้ชมเอา อันนี้ก็คือวัดศรีดารามนะครับพี่น้องผู้ชมพญานาคเกิดขึ้นมาจากน้ำกันครับผม นะครับท่านผู้ชม หลังจากกลับไว้ อ่าพอเฮาเราไปลองชมกันมาเบิ่งกันอ่าซึ่งเพิ่นข้ามจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ที่อยู่ที่เกาะ อ่า นี่ครับสวยงามมากตัวใหญ่พี่น้องผู้ชม ใหญ่จริงๆนะพี่น้องสมคำล่ำลือที่วัด อาศรีดารามนะพี่น้องผู้ชม ความยาวก็จะประมาณ อ่าร้อยเมตรเด้อพี่น้องผู้ชม ร้อยเมตรร้อยกว่าเมตรหรือร้อยยี่สิบเมตรนะผู้ชม นี่ครับ สวยงามมากขึ้นมาจากน้ำนะครับผม ข้ามฝั่งมา เพื่อมาขึ้นนี่มาโปรดมาพาย เอฟ ซี กันมาโปรดมาพายกันทุกญาติโยม ทุกๆคนที่มากราบมาไหว้กันนะครับพี่น้องชม นี่ครับ นี่ครับตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนด้านที่ห่างๆกันก็มี สิ่งกระศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้กันนะพี่น้องชม นี่ทางวัดเพิ่นก็เฮ็ดกำลังก่อสร้างกันก็มีเพิ่มเติมกันนะพี่น้องเนาะ อ่ะมาเบิ่งกันตามแอดมาครับผม ตามแอดมาแอดจะพาท่านผู้ชม เดินเลาะชมให้อย่างเต็มอิ่มกันนะท่านผู้ชม จากช่อง เก้าแปดบันเทิงท่านผู้ชมเด้อเก้าแปดบันเทิงขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่ครับเด้อมื้อนี้ อ่ะนะครับผมนี่ครับ พญานาคขุดน้ำตัวสีทองนะท่านผู้ชม ขุดจากเกาะนะฮะเอา ตามแอดมาครับผม เอานี่ครับทางเข้าไปด้านในท่านผู้ชม ไปกราบไหว้ศาลปู่ศรีสุโธอ่าเรามีหลายๆศาลท่านผู้ชมนี่ครับ อยู่ที่ วัดป่าศรีดารามนะท่านผู้ชม วัดศรีดารามกันนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ส่วนด้านนู้นก็เป็น อ่าพญานาคลอยขามน้ำ คืองูใหญ่เลยพี่น้องชมเห็นบ่นี่ เก้าเสียนนะพี่น้องพญานาคเก้าเสียนเด้อ ออกจากเกาะนี้นะพี่น้อง ไปขึ้นไปโปรดผาย เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมที่มากราบไหว้กัน นะครับผม อันนี้ครับเป็นเกาะกลางน้ำนะท่านผู้ชมอยู่กลางน้ำนะครับพี่น้อง ซึ่งก็มี น้ำล้อมรอบกันนะพี่น้องชมน้ำล้อมรอบกันนะครับผม ล้อมรอบกันมาด้านนี้ก็เป็นน้ำกัน ซึ่งพญานาคเพิ่นก็ ขึ้นในจากเกาะนี้ เพื่อ ขึ้นไปโปรดภัยกัน นะพี่น้องชม นี่ครับ ตัวยาวใหญ่บ่ครับพี่น้องชม ยาวใหญ่กันไหมครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน กันจะๆกันได้พี่น้องชมนะครับผม ลอยขึ้นไปพุ่นนะพี่น้อง ขึ้นไปตั้งไกลประมาณเกือบร้อยกว่าเมตรเลยพี่น้องชม อ่าแอดกับข่าวเบิ่งนะพี่น้องเนาะ อ่าห้าสิบเมตรก็ระยะนั้นร้อยประมาณร้อยห้าสิบเมตรเลยพี่น้องชม อ่าแอดกับข่าวๆกันนะพี่น้องเนาะในสายตา แต่ยังบ่รู้ว่าความยาวของเพิ่นลึกขนาดไหนเอานี่ก็มาครับพี่น้อง มาที่ศาลกันนะครับ มาที่ศาลของ มันจะมี ศาลปู่ศรีสุโธนคราชนะพี่น้องชม แล้วก็ ศาลของนาคาธิบดี ศรีดาจันทร์นะพี่น้องชม แล้วก็ ศาลปู่ฤาษีนะครับผมแล้วก็มีศาลแม่ตะเคียน นะครับมีศาลแม่ตะเคียนแล้วก็ศาล เอ่อหลายๆศาลนะพี่น้องชมมานี่ นะครับผม รวบรวมกันโดยที่ประมาณหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกประมาณหกศาลอยู่ที่นี่พี่น้องชม มีศาลของปู่ศรีสุโธ แล้วก็ศาลอันนี้ครับผมนี่ พญานาคคู่ที่ แม่ธรณี นะครับผม ด้วยครับ สถานที่ตั้งอยู่ที่ วัดศรีดารามนะพี่น้องชม อำเภอ ทุ่งฝนนะจังหวัด อุดรธานีนะครับผม นี่ครับผม นี่ศาลแรกก็คืออยู่ด้านซ้ายมือของแอดก็คือศาลปู่ฤาษี ปู่ฤาษีนะครับผม ส่วนศาลถัดมานะครับ ส่วนศาลถัดมาก็เป็น ธิดานาคีธิดานาคีศรีดาจันทร์นะเป็นผู้ชม ส่วนถัดมาได้เป็น ศาลของ ปู่ศรีสุโธนาคานาคราชนะพี่น้องชมซึ่งเป็นถึงอาทิตย์ตรงนี้นะครับ ส่วนถัดมานี่ก็เป็นศาลของแม่ตะเคียนนะครับผม นี่ครับมีต้นตะเคียนกันนะครับ มีต้นตะเคียนกันนะครับผม คนที่มาขอโชคขอลาภหรือ ขอโชคขอดวงไป ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะพี่น้องเนาะ อ่ะเมื่อนี้จะได้ขึ้นไปกราบไหว้ อ่าอีพ่อศรีสุโธเฮานะครับผม อ่านะครับ หลังจากขึ้นไปกราบไหว้ปู่ศรีสุโธเฮา อ่าปู่ศรีสุโธนาคราชนะท่านผู้ชม ที่นี้แอดก็จะได้ เดินทางกลับไปต่อนะพี่น้องไปหาทำงานกันเพื่อจะไปติดตามในการทำงานกันต่อพี่น้องชม เอาเมื่อนี้พา เอฟ ซี มาแวะกราบไหว้ปู่ศรีสุโธแล้วก็ปู่ฤาษี แล้วก็นา อาธิดานาคี ศรีดาจันทร์แล้วก็ไม้ตะเคียนกันพี่น้องชมเนาะ อยู่ที่อ่ะนะครับผมนี่ครับผม มาที่นี่ อ่ะอาจจะพาไปเบิ่งตัวพญานาคอีกพี่น้องชม อ่ะก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่วัดป่าวัดศรีดารามนะครับพี่น้องชม นี่ครับพญานาค ถึงตัวยาวไปตั้งแต่ที่ไปฮอดปุ่นแล้วพี่น้องชม ไปฮอดปุ่นนะพี่น้องเนาะ ยาวขึ้นไป เห็นว่าถ้าเป็นน้องแค่ชัดเจนนะครับเนาะ เอามาที่นี่แอดจะพาท่านผู้ชม อ่ะเดินไปที่ ด้านหน้ากันนะพี่น้องชมนี่ครับผม ถ้าท่านใดมา กราบไหว้กันนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นเกาะ อ่ะเป็นเกาะกลางน้ำนะผู้ชม ซึ่ง มีคนมากราบมาไหว้กันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ
บอกหอวันหานวัดเบิ่งป่าเลย
ครับผม
ใช่ป่า
อ่ะมื้อนี้ก็สิปลาหลายเนาะพี่น้องชมพวกสิมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ เอาส่วนด้านนี้ก็เป็น อ่าพญานาคลอยขึ้นจากน้ำนะผู้ชม ลอยจากน้ำไปโผล่ขึ้นตรงนู้นนะผู้ชมเนาะ อ่ะไปพุดขึ้นตรงนู้นเพื่อ อ่าให้คนมากราบไหว้ ซึ่งคล้ายๆว่าพญานาคเพิ่นมาปลดปล่อย กันในรอบนี้นะผู้ชมเนาะ นี่ครับ ตัวใหญ่ยาวนะครับพี่น้องเนาะ เบิ่งใกล้ๆแล้วก็รู้สึกจะ เกือบสองร้อยเมตรนี่พี่น้องชม อ่าเกือบสองร้อยเมตรนะครับผมหรือสองร้อยเมตรนี่แหละแอดกับว่าทราบกันโอ้มีแต่ปลาตัวใหญ่ที่พี่น้องชมนะเห็นบ่ครับผม เต็มไปหมดเลยมาปลานิลนะพี่น้องปลานิล นะครับท่านผู้ชม ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับถึงที่กดไลค์กดแชร์ให้ทั้งช่องนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะ ที่วัดศรีดาจันทร์นะพี่น้องชม ถ้ามีโอกาสมาติดตามมาเที่ยวมากลับมาไหว้กันได้ที่พี่น้องชมเด้อ มีโอกาสกลับมาได้นะครับ ที่วัดศรีดาจันทร์นะพี่น้องศรีดารามนะพี่น้องชมวัดศรีดารามนะพี่น้องชมฐานทัพโทษ ที่อ่านผิดอ่านถูกนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ สถานที่จอดรถก็กว้างขวางอยู่หรอกพี่น้อง กว้างขวางก็มีอยู่หรอกเนาะ นี่ครับก็คือ พญานาคตัวสีเหลืองอารามนะพี่น้องชม ตัวหยกบักใหญ่เลยพี่น้องตัวบักใหญ่นะพี่น้องเนาะ ผุดขึ้นมาจากเกาะนะครับ มาจากเกาะขึ้นมากอะ มาโผล่กันตรงนี้นะพี่น้องชมเนาะ นี่ครับ มามาครัวขึ้นมาตรงนี้นะพี่น้องชม อ่ะตัวใหญ่ๆขึ้นมาตรงนี้นะครับเนาะ จากตรงนู้นมานะครับผม จากตรงนู้นขึ้นมานะครับผม ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นลอยขึ้นมาด้วยพี่น้องเด้อ ลอยขึ้นมาแล้วก็มาจุดจุดอยู่ที่ตรงนี้กันนะครับผม เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกันทั่วหน้าเด้อพี่น้องสวัสดีครับผม